สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมเคนนะ ในเกม Mobile Suit Gundam U.C. Engage นะครับผม ก็ เอ่อวันนี้นะครับมีตู้ใหม่เข้ามานะครับผม Mobile Suit ไม่แน่ใจว่าตัวใหม่หรือเปล่านะ ก็ตัวนี้นะครับ เอ่อ Messala นะครับ จาก Mobile Suit Zeta Gundam เนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นตัว ใหม่เลยหรือเปล่า หรือว่าเป็นตัวเก่าที่เอามาขายนะครับ พร้อมกับ Pilot นะครับผมซาร่านั่นเอง มีอยู่หมื่นห้านะครับ น่าจะเปิดได้ประมาณ ห้ารอบนะครับผม ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่า จี พี ศูนย์ สาม เราตันไปแล้วนะครับ ส่วนพี่โคผมไม่เปิดดีกว่านะ อยากได้ หุ่นนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวในส่วนของ จี พี ศูนย์ สาม เนี่ย ผมอัพอะไรค่อนข้างตันแล้ว เดี๋ยวค่อยทำคลิปรีวิวนะ ช่วงนี้ผมไม่ว่างนะครับ งานเยอะมาเปิดเลยดีกว่า ไปเลยครับรอบแรก ถ้าได้ก็ดีครับผม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มีแววเกลือนะเนี่ย เรียบร้อยครับ <laughs> รอบแรก รอบแรกก็เกลือละ มารอบที่สองนะครับ ลุย เหลืออีกสี่รอบเนาะ ยูนิคอร์นนะครับ มี มีโอกาสได้นะ เอส อาร์ บานาดไม่พูด ผู้ประธานพูด ห้าสิบห้าสิบ อ่า โอเค อันนี้ไม่ออกนะครับ อ่ะ รอบที่สามครับ แหม เอส อาร์ ไม่ออกสักตัวเลย ยูนิคอร์น ห้าสิบห้าสิบครับ ยู อาร์ อ่า ไม่ออกนะ <laughs> โอ้โห เค็มปีนะครับ เอามา อีกสองรอบสุดท้าย เฮ้ย เอาโหลดแบบนี้ เอ้ยเอ้ย ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย โหลดโหลดแบบนี้ ยูนิคอร์นนะครับผม ต้องพูดแล้วป่ะสองคนอ่ะ อ้าว ไม่พูดนะครับผม หนึ่งตัวนะครับ ตัวที่สาม สอง ฮึบ เอามาเลยวะเฮ้ย โอ้โห มาเลยครับ สี่รอบ ผมอยากได้กันพาตัวนี้อยู่นะมันเท่ดี เป็นสายดาบสีแดงนะครับ Messala ได้แล้วนะ โอ้โห กำไรครับกำไร หรือเปล่าวะ สี่รอบ อ่ะ เดี๋ยวตบท้ายไปเปิดตู้พี่โคแล้วกันนะครับผมเอ้ยไม่เอาดีกว่า เปิดตู้ไพลอตดีกว่า อ่า มีมีโอวิสุก็ต้องมีไพลอตนะครับ มา ออกไม่ออกไม่เป็นไร เดี๋ยวผมหาเพชรมาเปิดใหม่ พลึบ โอ้โห เกลือครับผมไม่ได้ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราได้หุ่นมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูหน่อยสิ
戦力を上げるため。
สายสีแดงผมก็มีค่อนข้างเยอะแล้วนะ ผมมีนิว มี มีตัวที่พอใช้ได้อยู่นะครับผม แต่ว่าไม่มีตัวสายต่อสู้เนาะ นี่ Messala นะครับ เอาอยู่ไหน เดี๋ยวไปหาดูความสามารถอีกทีหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วน จี พี ศูนย์ สาม ผมนี่อัพ โอ้โห สุดๆเลยนะครับ สี่แสนห้า ครับ น่าจะมี ห้าแสน นะครับผม แต่เดี๋ยวต้องไปฟงไปฟาร์มอะไรเพิ่มเติมเนาะ อีก
ここで。
นะครับ แล้วเดี๋ยวว่างๆมาทำรีวิวเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม จ้ามาแต่ไหน